สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะครับ จาก Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเรือนนี้นะก็คือตัว Olym Pianus นะครับ รุ่น Sportmaster เรือนนี้นะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่า จริงๆ เรือนนี้นะครับ เกิดมาจากทาง Subscriber ของผมท่านหนึ่งนะครับ เขาอยากชมรีวิวในส่วนของแบรนด์นี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้จริงๆอ่ะผมก็ได้ยินมาเนิ่นนานมากๆแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่เคยเข้าไปโฉบดูในส่วนของนาฬิกาที่เขาขายเลยนะฮะว่ามีแบบไหนบ้าง แต่พอเข้าไปดูนะครับในเว็บของเขานะครับปัจจุบันเขาใช้เป็นของ Facebook นะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ มีหลากรุ่นมากเลย ทีเนี้ยผมก็เลือกไม่ถูกครับว่าจะเลือกยังไงดีนะฮะ ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะว่าเอ๊ะจะรุ่นไหนดีนะ แต่ว่าก็มาสงสัยนิดนึงนะครับว่าในส่วนของ Olym Pianus นะครับเขาจะมี Olympia Star ด้วย ซึ่งมันก็คือแบรนด์เดียวกันนี่นะฮะ แต่ว่ามันแตกต่างกันยังไงผมก็ศึกษาดูนะ อ๋อ ก็เลยทราบว่าตัว Olympia Star นะครับเขาใช้เครื่องตัวสวิส 100% เลยนะฮะ ส่วน Olym Pianus นะครับเขาใช้เครื่องของญี่ปุ่น 100% เช่นกันนะฮะ ซึ่งแบรนด์นี้นะจริงๆก็คือต้นกำเนิดมาจากตัวประเทศของไต้หวันนะครับ โดย ตัวแทนในเมืองไทยปัจจุบันนะครับก็คือชื่อคือบริษัท Intertime นะครับ ทีนี้ผมเองก็ต้องมานั่งเลือกดูว่าเอ๊ะจะเอารุ่นไหนดีนะฮะว่าจะมาทดลองใช้ด้วยรวมถึงเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆชมด้วยนะฮะ ก็ ตั้งในส่วนของตัวความตั้งใจไว้ว่าจะต้องเป็นเรือนที่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะฮะ แล้วก็ สนใจตัวไหนดีนะก็มาสนใจในส่วนของตัว Sportmaster เรือนนี้นะฮะ ซึ่งตัว Sportmaster เรือนนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งตัวเรือนเงินนะฮะเรือนทองนะครับ ซึ่งตัวเรือนเงินนะครับมีทั้งหน้าสีเงินหน้าสีดำนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งเครื่องควอตซ์และเครื่อง automatic อีกด้วยนะฮะ ตัวหน้าทองตัวนี้นะฮะตัวเรือนทองตัวนี้นะฮะก็คือมีทั้ง3หน้าเลยก็คือมีหน้าขาวหน้าสีดำนะครับ แล้วก็หน้าสีทองเรือนนี้นะฮะ ซึ่งผมเองเนี่ย ก็ยังเอ๊ะจะเอาอะไรดีมันก็มีทั้งควอตซ์ด้วย automatic ด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็สนใจในส่วนของตัวเรือน 36 มิล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีตัวเรือนขนาดสัก 40 มิลด้วยที่เท่าที่ผมเคยดูมานะฮะมี 40 มิลด้วย แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะเอาลักษณะเป็นตัวลักษณะเป็น look vintage นะครับ แล้วรวมถึงในส่วนของไซส์ที่มันสามารถใส่ได้หลายๆคนนะฮะ ซึ่งก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเรือนสัก 36 มิลเนี่ยมันน่าจะ match กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะ ไม่ว่าจะมีข้อเล็กข้อมือเล็กหรือข้อมือใหญ่ก็จะสามารถใส่ได้อยู่นะ ผมก็เลยเอาเป็นตัวเรือน 36 มิลนี้แล้วกันนะฮะ ทีนี้พอเรือน 36 มิลปุ๊บ ก็เอ๊จะเอาสีอะไรดีก็เอาเป็นหน้าตัวสีทองแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเรือนนี้นะฮะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะ Olym Pianus เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการทำตัวเรือนชุบสีทองมากๆเลย ซึ่งจากการที่ผมศึกษามาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือมี หลายๆท่านนะครับใช้ในส่วนของแบรนด์นี้มาเกิน 10 ปีนะฮะ ด้วยตัวเรือนสีทองนะฮะ อาจจะเป็นรุ่นอื่นอาจจะรุ่นนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะมีการเคลือบที่ค่อนข้างหนานะฮะ แล้วก็ ชุบได้ดีจนถึงว่าตัวทองเนี่ยไม่ลอกเลย ผมก็เลยงั้นจัดเป็นตัวนี้มาแล้วกันนะครับ เรียกว่าตัวนี้เป็นการ coating แบบ PVD Yellow Gold Plating นะฮะซึ่งเรียกว่าเยี่ยมยอดแล้วก็ราคานะครับตัวเรือนทองตัวนี้นะฮะก็แตกต่างกับตัวเรือนสแตนเลสไม่มากนะครับ แต่ว่าตัวเรือนสแตนเลสเนี่ยเขาจะเป็นสายลักษณะเป็นแนวออกจูบิลี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตตัวสายนะฮะตัวสายเนี่ยเขาจะเป็นสายเขาเรียกว่าเป็น President Bracelet นะครับออกหรูหราแล้วก็เหมาะออกงานต่างๆได้นะครับ ทีนี้มาดูตรงหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเรือนนี้นะครับ ออกสีทองทองซึ่งสีทองเนี่ยออกทองแบบเหลืองๆออกฉ่ำๆนะฮะแนวเหมือนพวกทองคำจริงๆ ซึ่งคนไทยเนี่ยก็ชอบทองสีเหลืองๆนี้เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะพอมาประดับกับ marker ต่างๆนะตามหลักชั่วโมงนะครับด้วยตัวพลอยใสๆเห็นเพื่อนๆเห็นไหมฮะตาม marker ต่างๆพลอยใสๆเนี่ย ประกอบกับว่าพอเจอแสงนะครับมันระยิบระยับนะครับ ค่อนข้างจะทำให้ดูหน้าปัดดูโดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ 12 นาฬิกานะฮะเขาก็จะมีประดับตัวโลโก้ตัว OP นะฮะเป็นลักษณะเป็น apply โลโก้นูนๆขึ้นมาทำให้ดูตัวโลโก้นะครับมันไม่จมลงไปหน้าปัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่ 12 นาฬิกาตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะเขาก็จะมีตัว Olym Pianus นะฮะเป็นลักษณะเป็นตัวเขียนออกสวยๆนะครับ แล้วก็เขียนว่ารุ่น Sportmaster นะฮะแล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับเหนือ 6 นาฬิกาเป็นเขียนคำว่า sapphire นั่นหมายความว่าเขาใช้กระจก sapphire นะครับก็คือเป็นกระจกที่แข็งมากๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลาย ๆ ปีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปชนอะไรแรงๆนะครับ โอกาสที่แตกเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยนะฮะ แล้วก็ตัว sapphire เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ครับเห็นไหมฮะมีไซคลอป มาตรงที่ตัวหน้าต่างในวันที่ด้วยนะทำให้เราสามารถเห็นวันที่ได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งจริงๆถามว่าตัวไซคลอปเนี่ยต้องบอกว่ามีเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่บางท่านก็ชอบนะครับ แต่ผมโดยส่วนตัวผมนะครับได้หมดครับ แต่ถ้าเรือนนี้นะครับ ถ้าจะออกให้แนว look vintage จริงๆ ควรจะใส่ตัวไซคลอปอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีเขียนต่อนะครับว่าเป็น water resistant นะครับ คือตัวนี้ก็กันน้ำอยู่ที่ประมาณ 5 บาร์นะครับ ก็คือประมาณสัก 50 เมตร ซึ่ง ต้องบอกว่ากันน้ำได้ขนาดนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าตัวเม็ดมะยมนี้นะครับ สังเกตเม็ดมะยมนี้นะฮะเขามีโลโก้ OP ด้วยนะฮะเขาเป็นมะยมแบบขันเกลียวครับนี่นะครับ ผมหมุนให้ดูนะฮะขันเกลียวมานะครับ ก็ การ จะใช้ตัวนี้นะครับว่าใช้ตั้งเวลาเสร็จเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการตั้งไงนะฮะก็คือพอใช้เสร็จตั้งเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องขันตรงนี้เข้าไปทำให้เม็ดมะยมเรียกว่าเม็ดมะยมขันเกลียวนะฮะประกอบกับตัวฝาหลังนะก็เป็นฝาหลังเกลียวด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าตัวเนี้ยสามารถกันน้ำได้ระดับนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะมีเขียนคำว่า automatic ซึ่งหมายความว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอัตโนมัติโดยตัว OP รุ่นนี้ที่ผมสั่งซื้อมานี่นะครับเขาก็บรรจุตัวเครื่องตัว Caliber ตัว NH35 นะครับ ซึ่ง ตัวเครื่อง NS35 ตัวนี้นะครับก็คือมาจากของ Seiko Japan นั่นเองนะครับโดยที่ว่าตัวนี้นะสำรองพลังงานอยู่ที่ประมาณ 41 ชั่วโมงนะฮะเดินรอบอยู่ที่ประมาณ 21,600 รอบต่อชั่วโมงก็คือเดินกว่าประมาณสัก 6 ครั้ง นะฮะใน 1 วินาทีก็น่าจะพอกว่าแบบเนียนๆได้นะเพื่อนๆสังเกตฮะ ก็พอได้นะครับซึ่งอาจจะไม่เท่ากับตัวรอบ 28,800 รอบแต่ว่าโดยเครื่องตัวนี้นะก็ถือว่าวางใจได้นะครับแล้วก็ตัวเข็มต่างๆนะครับตัวนี้นะเข็มเนี่ยก็จะมีอยู่3เข็มนะครับคือในส่วนของเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะฮะเขาก็จะมีตัว ลงสารเรืองแสงนะครับเป็นลูมินัสลงไปนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาลงสารเรืองแสงไปเนี่ยผมลองดูแล้วนะก็คือว่ามันก็ พอสว่างนะพอเข้าที่มืดปุ๊บเนี่ยมันสว่างออกมานะครับแต่ว่าสว่างได้ไม่นานมากนะครับก็จางหายไปก็คือเรียกว่าอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกาทรงแนวเดรสนะครับซึ่งใส่ออกงานซึ่งเราออกงานปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้งานราตรีแบบมืดๆนะครับเป็นงานราตรีแบบที่มีแสงไฟเยอะๆนะครับยังไงก็คือเพื่อโชว์นาฬิกาให้โดดเด่นขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างนะครับตัวนี้นะครับสังเกตนะฮะตัวนี้ขอบนะฮะขอบ bezel นะเป็นขอบ fluted นะครับซึ่งเป็นลักษณะเป็นขอบ fluted ซึ่งหมุนไม่ได้นะครับแต่นี่คือลักษณะแนวเดรสแต่มันสังเกตนะฮะมันจะดูแวววาวระยิบระยับนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะโดนไฟก็ระยิบระยับขึ้นทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนะครับประกอบกับในส่วนของการตั้งเวลานะครับตัวนี้นะฮะ เวลาขันตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ผมบอกวิธีการตัวนี้แล้วกันนะฮะคือพอหมุนตัวคลายเกลียวนี้ออกมาปุ๊บนะฮะ มันก็เด้งออกมาใช่ครับก็คือสามารถหมุนขึ้นลานได้นะครับในตำแหน่งแรกเลยตำแหน่งที่2นะครับเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นการตั้งวันที่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหมุนลงแล้วก็พอดึงอีกล็อกหนึ่งครับล็อกสุดท้ายนะครับก็ สังเกตนะครับตัวในส่วนของเข็มวินาทีก็จะหยุดเดินนะฮะแล้วก็การปรับวันที่เวลาปกตินะฮะหมุนขึ้นไปอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ เมื่อพอขันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มีการขันเกลียวขึ้นมาให้มันแน่นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ความชื้นเข้ารวมถึงการใส่นาฬิกาไม่ให้มัน มีโอกาสน้ำเข้าได้นะครับมาดูที่ตัวเรือนนะครับตัวเรือนนี้ขนาด 36 มิลที่ผมบอกไปนะฮะเขาจะมีการขัดนะครับสังเกตนะฮะมีการขัดตัวเรือนนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือน แนวลักษณะเป็นแนวด้านๆออกแนว satin finish นะครับแต่ว่า เพื่อนๆลองชมนะครับด้านบนเนี่ยเขาจะมีการขัดประมาณนี้ด้านๆนะฮะด้านข้างเนี่ยออกเงาเงาเห็นไหมเงาแวบเลยนะฮะ คือการชุบประมาณนี้คือชุบได้อย่างดีเงาแวบเลยนะฮะแล้วก็ ในส่วนของตัว สายนะครับสังเกตสายนะครับตัวสายนี้นะครับเป็นสายทรงลักษณะเป็น President Bracelet นะครับด้านข้างนะครับออกแนวครึ่งทรงกลมเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นลักษณะเป็นสายออกแนวตันๆนะครับแต่ในส่วนของตัว นี่ครับ End Link นะครับ End Link เนี่ยเขายังเป็นลักษณะเป็นบานพับนะครับเป็นบานพับมาเห็นไหมฮะเกาะบานพับอย่างนี้ทำให้ ข้างๆนี้นะครับเขาจะต้องมีการ เว้นร่องตรงนี้ไว้เองนะเพื่อจะใส่ spring bar ในการที่เราจะใส่เข้าไปในตัวของขา lug นี้ใช่ไหมฮะทีนี้ สังเกตนะครับตรงนี้นะครับเป็นร่องนะฮะ ทีนี้ถ้าผมมองว่าถ้าเกิดในส่วนของตัว OP นะครับเข้าตามตัว End Link ตัวนี้นะยาวมาอีกสักนิดหนึ่งนะยาวให้เท่ากับขา lug ตรงนี้นะครับเป็นสังเกตนะ ตัว End Link เนี่ยมันไม่ได้เข้าถึงเท่ากับขา lug นะครับมันหดเข้าไปนิดหนึ่งเห็นไหมฮะตรงนี้จะเห็นนะฮะมันจะหดเข้าไปซึ่ง ตรงเนี้ยพอมีเว้นตรงนี้ไปแล้วขอบก็อาจจะไม่ได้ งุ้มลงมากนะครับทำให้ตัวขอบของตัว End Link นี่นะครับมีการขูดตัวสายตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นรอยละอันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ใส่มากมายนะครับ แค่ทดลองใส่อย่างเดียวนะครับตรงนี้นะเป็นรอยละทั้งสองฝั่งเลยไหมฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำออกมาตรงนี้นะฮะยาวมาให้เท่ากับตัว End Link นี้นะครับตัวขา lug นะครับให้เท่าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ย พับมาอีกนิดหนึ่งนะครับทำให้มันไม่มาขูดตัวขาสายข้อแรกน่าจะดีกว่านี้มากๆเลย ทีนี้มาดูต่อนะฮะการเคลือบของเขานะครับสังเกตนะครับเขาเคลือบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับการเคลือบของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็น PVD coating เนี่ยถือว่างานดีนะครับซึ่งระบบการตัดสายตัวนี้ครับเป็นระบบการตอกไม่ให้ขันเกลียวเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ซึ่งผมจะให้ดูนะฮะตัวนี้หนึ่งนะผมใช้ตัวเครื่องมือนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ซื้อตัวนี้มานะครับแล้วก็อยากจะตัดสายเองนะอาจจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะครับในการดันตัวนี้นะฮะ ให้ตัวนี้ดันออกมาตัวสลักมาแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บต้องมีการตอกนะฮะใช้ฝั่งนี้นะฮะตอกป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไปอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยตัดสายมาก่อนนะครับผมแนะนำว่าให้ไป ที่ร้านละครับหรือไปที่ตัวแทนที่ทางซื้อเลยให้เขาตัดสายให้เลยดีกว่านะก็ประมาณนี้อ่ะผมอยากให้ดูนิดนึงครับว่าตัวข้อที่ผมตัดไปเนี่ย นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ตัดปุ๊บเนี่ย เห็นการชุบไหมครับสังเกตนะฮะ ข้างๆเนี่ยผมตัดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการชุบนั่นหมายความว่าตัวสายทั้งเส้นของเขานะฮะเขาจะมีการเอาทั้งเส้นเนี่ยไปชุบเลยครับเป็นชุบ PVD มาหมดเลยแต่ว่าพออยู่ด้านในตรงนี้ฮะเขาไม่ได้ถอดออกมาเนี่ยทำให้ตรงนี้มันจะไม่มีการชุบซึ่งถ้าดูจากการชุบแล้วเนี่ยก็ถือว่างานเคลือบของเขานี่ค่อนข้างหนานะครับถือว่าไม่ได้บางเลยนะรวมถึงตรงนี้นะฮะตัวสลักตรงเนี้ยตรงนี้เขาก็มีการชุบไปในตัวเลย ถือว่างานก็ดีนะเป็นข้อแบบตันๆนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะอันนี้ท่อตันนะครับน้ำหนักพอมีนะถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าจะบอกว่าในส่วนของตัวสลักที่ผมบอกนะฮะเนี่ยขนาดผมต่อเองนะครับงอเห็นไหมฮะก็แอบเสียดายนิดนึงครับแต่ว่าไงเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ช่างมันนะฮะทีนี้มาดูที่สายต่อนะฮะตัวบานพับตรงนี้นะครับผมเสียดายนิดนึงนะครับเป็นบานพับแบบบางๆนะครับแต่ว่าถามว่ามันแข็งแรงก็แข็งแรงนะแต่ว่ามันก็แอบบางๆแต่ว่าเขาไม่ยอมชุบตัวนี้มาด้วยคือถ้าชุบตัวนี้ด้วยนะโอ้โหมันจะ perfect นะครับมันจะดู ทองไปหมดเลยเนาะทีนี้บานพับตรงนี้นะฮะตัว buckle ตรงนี้นะครับเขาเป็นแบบสั้นๆเห็นไหมฮะแล้วก็มีตัว adjust นะครับอยู่แค่2รูนะรูในกับรูนอกนี้ทีนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆดูประกอบกับการขึ้นข้อให้ดูนะฮะอยากให้ดูนิดนึงข้อมือของผมขนาด 7.25 นิ้วนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อนสังเกตไหมครับ ฝั่ง 6 นาฬิกาตรงนี้นะครับผม ตัดสายนะฮะตัดข้อไปเนี่ย เรียกว่าหมดนะครับนี่คือข้อสุดท้ายที่เราสามารถตัดได้นะครับซึ่งพอตัดแล้วเนี่ยจริงๆถามว่าผมอยากตัดมากกว่านี้ไหมอยากตัดฝั่งนี้นะครับฝั่ง 6 นาฬิกาตรงนี้นะฮะอยากตัดอีกเพิ่มอีก1ข้อนี้เพื่อให้ตัวบานพับตรงนี้ฮะเลื่อนไปนิดนึงตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางๆของข้อมือเรานะฮะแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้แล้วจะทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ต้องส่งกลับไปที่ โรงงานหรือร้านที่ฝีมือดีๆหน่อยนะครับให้เขาระเบิดข้อนี้ทิ้งครับ1ข้อเลย แล้วก็ขยับข้อนี้เข้าไปนะครับระเบิดไปปุ๊บขยับเป็น1ข้อนะครับทำให้ตัวนี้ขยับได้แล้วเราก็เติม1ข้อไปตรงนี้ทำให้ตัวบานพับตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นสแตนเลสเนี่ยนะครับขยับมานิดนึงทำให้มันตรงกลางนะครับก็ถามว่า ตรงนี้ โอเคไหมผมก็ใส่แล้ว ตรงนี้นะเอาตรงๆนะครับก็แอบจะนิดนึงนะครับมันจะออกเอียงไหมมันจะเอียงไปทางนี้นิดนึงเห็นไหมฮะนิดเดียวเอง ทำให้ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ เป๊ะๆนะครับอย่างที่ต้องการนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมือ ขนาด ประมาณผมนะครับหรือใหญ่กับผมขึ้นไปนะฮะจะใส่เรือนนี้ได้น่าจะดีกว่าแต่ถ้าเล็กกว่านี้นะอย่างเช่นคนข้อมือสัก6นิ้วมาใส่เรือนนี้ถามว่ามันใส่ได้ไหมผมก็ต้องบอกว่ามันก็ใส่ได้นะครับเพียงแต่ว่าการตัดข้อเนี่ยมันก็จะต้องตัดเพิ่มอีกตรงนี้นะฮะตัดออกไปอีกตรงนี้ก็จะขยับมาอีกนิดนึงทำให้การใส่มันอาจจะดูไม่ถนัดถนีมากนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ทีนี้ผมก็อยากบอกให้นิดนึงครับว่าในส่วนของ ตัวสายตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจตรงนี้นะก็ลองติดต่อทางOP ดูนะในส่วนของ Facebook เขานะครับซึ่งทาง OP เนี่ยเขาสามารถที่จะบริการตัดสายให้ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตัวนี้มานะก็ลองดูแล้วกันทีนี้ผมอยากให้ดูนิดนึงครับในส่วนของตัวกล่องที่ได้มา กล่องนี้ฮะกล่องเนี่ยเขาจะเป็น Olympia Star นะครับคือถ้าเกิดเราซื้อ Olym Pianus เขาก็ให้ Olympia Star อย่างนี้แหละครับประมาณนี้เปิดมานะครับนี่ครับกล่องมีประมาณนี้มีให้ผ้ามามีใบประกันประกันนี่คือประกัน1ปีนะครับแล้วก็มีป้ายแท็กนะครับของตัว Olym Pianus แค่นี้นะครับเขาไม่มีบอกอะไรเลยประมาณนี้แล้วกันนะก็ ส่วนเรื่องราคานะครับผมบอกนิดนึงครับราคาตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาประมาณสัก 4,000 กว่าบาทนะครับซึ่งถามว่า เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ OP ให้มานะครับ กับเรือนที่เขาให้มาจุดนี้นะครับผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะมันถือว่าไม่ได้แพงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา เทียบกับสเปคต่างๆที่เขาให้มานะครับแต่ว่า ในส่วนของลุคของการใส่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูหรูหราไปหรือเปล่า มันดูหรูหราไปนิดนึง ซึ่งทำให้อาจจะหลายๆท่านมองว่าเฮ้ยอาจจะต้องไปซื้อตัวเรือนสแตนเลสไหมอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ซึ่งตัวเรือนทองเนี่ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าหน้าทองที่มันดูออกเด่นๆแนวๆประมาณนี้นะครับ รู้สึกมากไปก็อาจจะซื้อเรือนหน้าขาวก็ได้นะฮะหรือจะไปซื้อหน้าดำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้ก็ลดหลั่นกันไปนะ มีทั้งควอตด้วยนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็พอมีประโยชน์นะฮะสำหรับ ท่านที่กำลังสนใจย่อ OP ตรงนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ ลองติชมกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมากลับมาตอบนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ